ปลาอุ้มใหญ่ข้างๆทางนะครับมาหา นี่
มันปวกหน่อยเนาะเจ นี่ดูนะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ มาหาเฮ็ดเช่นเคยครับผม กลับมากับป่ามันเหมือนเดิม อ่ะนี่นะครับ เดินเข้าหาป่ามัน เฮ้ย แกสิป้าไม่รู้นะครับ หาตามปวกตามอะไรเขานี่แหละ ครับ นี่ครับ เลยเขาแค่อัศจรรย์เลยครับ เอาพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยว เดินหาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าปะยังไงเราเดี๋ยว ผมจะถ่ายดูอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ทำไม่ได้นิดนึงครับคนหาเยอะหลาย วันนี้เข้ามาหาต้องกลับไปพี่ไหม เข้ามาตรงนี้ก็ได้มานะครับวันนี้ก็ พาภรรยามาด้วยครับ หาที่ใจจริง จะมามาดูมัน นะครับแต่ว่า ก่อนถึงไร่ก็แวะจักแป๊บก่อน นะ เดินหาดูไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงไร่ไร่ แล้วก็ได้ไปจักแป๊บจักหน่อยหนึ่งแหละพอ พอได้ต้มตอนเย็นนะครับผม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวป้าเรื่องไงเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบหนึ่งครับผมป้าอุ้มใหญ่ข้างๆทางนะครับมาหา นี่ อีพระแม่เจ้าโอ้ยดอกโรยหมดแหละ <laughs> นี่นะครับเซียนเฮ็ดแม่ยิ้มหน่อยเถอะ
หน่อย
นั่นอะไรอ่ะ ได้ได้ก็เขาได้เนี่ย
เอาได้สิ
อุ้ยแม่เจ้าเอ้ย
แน่นอนปะล่ะ
แค่เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่แค่ให้
มันปวกหน่อยเนาะเจ นี่ดูนะ แม่ว่ามันไม่งอกไว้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  อันนี้ใจ
มีดหน่อยอยู่ไหน
พี่น้อยอยู่กับแม่
อู้ตกโผงเลย นี่พี่น้อง สวยๆครับ กะที่ไปดูมันครับ แม่บอกว่าแวะจากแป๊บนึง นู่นมีกี่เดือนไปจากกิโลนึงเลย
อยู่ข้างรถ
แม่เฮ็ดอยู่ข้างทางครับ
หนิงมันบอก
โอ้ กำลังงอกเลยโอ้ปวก
หนิงมันหนิงมันบอกว่า
นี่นี่นี่มาดูนี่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 คือปวกนี่ เห็นไหม นี่คือปวกเห็นไหมครับ กำลังวิ่งละมักละหมอนเลย
ปวกมันอยู่ตรง นั่นไงเตะปวก ขนาดปวก
เอาเก็บไปเงี้ยครับย้ายด่า
โอ้ยฮะ
นึกว่าทำไมเครื่องรถถึงเงียบ
โอ้ยแม่เดินเข้ามาปุ๊บเนาะหนิงเนาะ เรียกหนิงเอากระตามาเร็ว
ได้ยิน
นี่กำลังงอกเลยครับพี่น้อง
หนิงเอ้ยกระตามาเร็ว ตัวนี้มันโผล่มาสักทีวิ่งตักตักตักหัวเขาจะวิ่งมาแค่
แหมกำลังงอกเลยเนี่ย
อ้าวนี่มาแค่นี่ นี่นะเตะเหยียบด้วยวะดู
ฮะ
ดูเตะเหยียบด้วยนี่
เคลียร์ไปมีหน้าที่เคลียร์
เตะ
อย่าบ่น
ดูเตะเหยียบด้วยฉัน
ฟ้าวครับฟ้าว อยู่ข้างทางเขาเห็น
แค่อ้าวนี่เหยียบอ่ะ
โอ้ปวกมันขึ้นมาข้างบนเลย
นี่สามดอกด้วยตรง
เอ้ย นี่ก็ได้ขับรถหนีกันและเว้ย
เหยียบแบบนี้ เราจะหนีนี่ใช่ไหม
อันเดียว ว้า สมพรปากครับ ตั้งแต่หาเห็ดมาได้กินแต่ต้มเห็ดรวยๆไม่ได้กินต้มเห็ดสดๆก็วันนี้แหละ
แค่เขาเนี่ย เสียหายแล้ว ว้าเดิน เดินเขาเดินเขาไปถึงนู่น แล้วเดินออกมา อ้าวมันจะปีอะไรนี่นะ
โอ้ โอ้ขาดขาด
คูณพูนขึ้นเลย ดูด้วย
อืม
อย่าเหยียบทิ้งนะ
กำลังงอก กำลังงอกเลยพี่น้องอยู่ในดินนู่น
เดี๋ยวไม่อย่างกันนี่เดี๋ยวมันก็ออกไม่เจอนะเป็นแค่
ก็บอกแล้ว พอตกวานปุ๊บละอุ นี่ เปื้อนหมดแล้วครับ <laughs> หมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเก็บให้
มันไม่เคยอยู่ใกล้ขวดหรอกมันอยู่ห่างขวดสักนิดนึง
หมดแล้วเดี๋ยว เอาใบมันใส่ลงมาในนี้นะ เอาใบมันมาลอง เอาใบมันมาลองตะกร้าหน่อย
วันนั้นแม่ก็มาไอ้บ้านก่อนแม่ก็มาแค่ขวด
อืมเอา
ว่าน ว่านนี่มันก็มาโผล่มาที่ตรงนี้แล้วแม่ก็เลยเดินไป เดินเลี้ยวไป มึงออกมึงออกเหรอทางนี้แหละ
อ๋อที่นั่นหาก็หนิงหนิงก็ได้เลาะข้างทางนี่แหละ
อืม เดี๋ยวนะทางนี้แหละ
อืม
ดูได้ไหม ไม่ใช่แค่เราเดินตะลุยอีกนะ นี่แหละด้วยเชื่อมันเถอะนี่เต็ม
อืม
เชื่อมันลอยถึงเลย
ดูสองคนนั้นนะคะ ในขณะที่เรากำลัง
ในบ้าน
กำลังเลี้ยงเห็ดใส่ตะกร้าอยู่
อ้อมไปหมดด้วย วกมันเก็บไม่ว่านี่เขาใส่เดี๋ยวจะดีมันไม่ว่า
อันนี้เขาอยากให้พี่น้องเอ้ย อยู่กับหัวมันเลย เอาขาดเป็นขาด เอาได้ไม่ดีแล้วครับอยู่กับหัวมันเขา เขาจะด่า
ไปรถมา
อืม โอ้เดี๋ยวเชื่อเปี้ยเลยแม่ ดีถุงไว้ดีถุงไว้ นี่นี่นี่มาดู เชื่อเห็ดปวก
เอาเนี่ยอ่ะเอาลองดู
เต็มนะ นี่เลยครับพี่น้องผลงานโดยรวม สองหมูน้อยๆครับดอกตูม กรอบกรอบกรุบกรุบหวานจ้อยเลยเลยครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปหาอีกแป๊บหนึ่งครับ ไปหมูนี้มืดแล้ว อะไรพี่น้อง ก็เดิน หาอยู่พักนึงนะครับ ไม่ป้าดอก เลยไปทักบ้านอะเมียโทรตามเลย <laughs> เหนื่อย แต่ก็สนุกดีครับ เดินหาเล่นในป่ามันนะครับ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับ บรรยากาศวิวสวยๆนะครับตอนเย็น นี่นะครับ ตะวัน ประมาณจะห้าโมงแหละ นู่น จอดรถไว้นู่นนะครับ ตะวันตกยันครับ เดินหาเห็ดนะ ก็ตั้งแต่หาเห็ดมา ว่าจะได้กินเห็ดดอกตุมๆไม่ได้กินสักครั้งนะครับก็ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ อยากกินกินไปนะครับ เรายังหาใหม่ได้นะครับ เฮ้ยพี่น้องปิดคลิปครับผมโอ้ยปลาเฮ็ดเลย ปลาแต่แม่เฒ่าแม่เฒ่าปลาเฮ็ด โชว์โชว์โชว์ผลงานรวมให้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 เพื่อนๆดูดิ
ผลงานผลงานโดยรวม
แม่ยกตะกร้าให้ดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้รถมันลุยโคลนครับปกติขี่มอเตอร์ไซค์มา
ภรรยาอยากดูหัวมัน
ภรรยาอยากดูหัวมันเฮ็ดก็เลยเป็นผลพลอยได้ครับดูหัวมันสองนาที นะครับนอกนั้นหาเฮ็ด โอ้ย รถลากมางามๆนี่เปลี่ยนมืดเลย
มาวันแรกกันเลิกกันมา
นี่ครับอยู่ในดงดินแดง นะครับ แดงคัก แดงแบบ แดงจนติดขา ในเล็บนู่น นะครับ แดงจริงๆแดงจริงๆจังๆนะครับ นี่ขนาดฝนตกเมื่อวานเนี้ย วิ่งในฝุ่นฟุ้งเลยครับละอุเลยเลย ไงเดินเดินตั้งหลายกิโลเฮ็ดกับไม่ปะไม่ปะจากดอกเลยดอกไม่โรยกับไม่ปะ แหมดีแต่ฟุกได้หมูถึง โอ้ไม่เท่าโอ้อยากกินแกงเห็ดจนแกงเห็ดตุ่มตูมแม่สมใจอยากเลยแหละ
แม่ไม่มาไม่ได้ลุกแล้ว มีหน้าแม่มาก่อน
ฮะ
มีหน้าแม่มาด้วยใจเย็น
โอ้ย เสียทุกทางเหรอครับ จะอยากมากัน
แล้วต้นนี้มีหนังห้องครัวกันมีหนังโบโครม
อืม
แค่โบโครม ใจคน
อันนี้เป็น ป่าเป็นป่ามันนะครับเป็นป่ามันขามปีนะครับ บางแปลงเขาก็ฉีดยาบางแปลงก็ไม่ได้ฉีดนะครับก็หาแต่แปลงที่ไม่ได้ฉีด หาไปกินเองนะครับไปได้หาไปขาย ไม่ทันครับคนคนซื้อไม่ทันคนกินกินเยอะกว่า โอเค วันนี้ปิดคลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เลยนะครับผมสวัสดีครับผม